ช่วงที่ผ่านมาไม่นาน สหรัฐได้เปิดตัวโครงการขับไล่รุ่นใหม่ที่เพื่อนๆน่าจะทราบกันมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นข่าวใหญ่แห่งปี สองพันยี่สิบห้า เกี่ยวกับขับไล่ยุคที่ หก ของสหรัฐ ก่อนจะเข้าเรื่อง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ และสนับสนุนช่องของเราได้เพียงการสมัครสมาชิกรายเดือน สำหรับโครงการ F-47 เราจะมาพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการ และความเป็นไปได้ในอนาคตของโครงการนี้นะครับ ถ้าเราพูดถึงขับไล่ยุคที่ หก ของสหรัฐ F-47 สหรัฐได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการ ซึ่งถือเป็นโครงการแรกที่สหรัฐได้เปิดตัวเกี่ยวกับขับไล่ยุคที่ หก ของตัวเอง แต่ทว่าโครงการนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับกองทัพเรือสหรัฐนะครับ เพราะโครงการของกองทัพเรืออยู่ภายใต้โครงการ FAXX ทั้งสองโครงการแยกจากกันนะครับ ซึ่งเราจะมาพูดถึงความแตกต่างของทั้งสองโครงการด้วยเช่นกัน เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจและไม่สับสนนะครับ โครงการ F-47 พัฒนาขึ้นมาสำหรับกองทัพอากาศสหรัฐ ซึ่งอยู่ภายใต้โครงการใหญ่ที่มีชื่อว่า NGAD ในช่วงปี สองพันสิบสี่ NGAD มีเป้าหมายสำหรับการพัฒนาขับไล่ให้มีขีดความสามารถครอบคลุมมากขึ้น ได้แก่การรบ พิสัยการบิน การครองอากาศ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และ เอ ไอ และอาวุธพลังงานขั้นสูงที่ต้องอยู่ในขับไล่ยุคที่ หก ของสหรัฐ ต้นแบบแรกของ F-47 พัฒนาขึ้นในช่วงปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันสิบเก้า สหรัฐได้เก็บข้อมูลการทดลองและเทคโนโลยีแบบลับๆ ก่อนที่สหรัฐเปิดเผยอย่างเป็นทางการในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า บริษัทที่ได้รับสัญญาจ้างคือ Boeing นะครับ ที่มีมูลค่าประมาณ สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ งบประมาณสำหรับช่วงแรกของโครงการเท่านั้นนะครับ เพราะว่างบ สองหมื่น ล้านดอลลาร์ใช้สำหรับการวิจัยและสร้างต้นแบบทดสอบระบบ อย่างเช่น ระบบ เอ ไอ เทคโนโลยีสเตลท์หรือล่องหน และอาวุธเลเซอร์ ทั้งระบบการทำงานเชื่อมต่อกับโดรน ซึ่งไม่รวมต้นทุนของการผลิตเต็มรูปแบบ ซึ่งมีการคาดว่าโครงการ NGAD สำหรับพัฒนา F-47 ในระยะยาว ตามรายงานของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ อาจมีมูลค่าสูงถึง สองแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ งบประมาณนี้นะครับ ครอบคลุมไปทุกขั้นตอน ได้แก่การพัฒนาเพิ่มเติม การผลิตขับไล่และโดรนในจำนวนจำกัด ทั้งการบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งาน แม้ว่าสหรัฐมีความต้องการในการลดต้นทุนที่ต้องการให้ขับไล่ F-47 มีราคาที่ต่ำกว่า เอฟ ยี่สิบสอง Raptor แต่ด้วยเหตุผลหลายอย่างที่โครงการอาจมีราคาสูงกว่าปกติ อย่างเช่น เทคโนโลยีที่ล้ำหน้า ซึ่งทำให้มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ได้แก่ระบบปัญญาประดิษฐ์เพื่อทำงานร่วมกับโดรน และพัฒนาอาวุธเลเซอร์พลังงานสูง ที่มาพร้อมระบบไฮเปอร์โซนิกสำหรับขีปนาวุธที่มีความเร็วสูงมากกว่ามัคห้าขึ้นไป และค่าใช้จ่ายในการพัฒนาเทคโนโลยีสเตลท์ของขับไล่ที่มีขีดความสามารถและความซับซ้อนเพิ่มขึ้น เทคโนโลยีขั้นสูงเหล่านี้นะครับ ถือเป็นเทคโนโลยีใหม่ทำให้ต้องใช้เวลาในการพัฒนาและทรัพยากรอย่างมหาศาล ถ้าเราพูดให้เพื่อนๆเห็นภาพมากขึ้นนะครับ โครงการของ F ยี่สิบสอง Raptor ใช้เวลามากกว่า สิบ ปี และใช้งบประมาณมากกว่า หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะเดียวกันสร้างขึ้นมาแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ลำ ราคาต่อลำของ F ยี่สิบสอง Raptor ช่วงเริ่มต้นราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสามสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเทียบกับโครงการของ F สามสิบห้า Lightning ทู ที่ใช้งบประมาณไปมากกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ คือมูลค่าตลอดอายุของโครงการนะครับ แต่ทว่า F สามสิบห้า Lightning ทู ผลิตขึ้นมามากกว่า สามพัน ลำ ซึ่งทำให้ราคาต่อเครื่องลดลงเหลือประมาณ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่โครงการของ F สี่สิบเจ็ด สายการผลิตมีจำนวนจำกัดประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ คือระยะแรกของโครงการนะครับ และใช้ในปฏิบัติการที่สำคัญเท่านั้นนะครับ คาดว่าราคาต่อลำของ F สี่สิบเจ็ด มีราคาเบื้องต้นประมาณ สองถึงสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ การพัฒนาขับไล่ยุคที่ หก ของสหรัฐ โฟกัสไปที่คุณภาพและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากกว่าสายการผลิตในจำนวนที่มากเหมือน F สามสิบห้า Lightning ทู ซึ่งสามารถระบุได้ว่าโครงการของ F สี่สิบเจ็ด มีรากฐานมาจาก NGAD ที่อยู่ในปี สองพันสิบสี่ แต่ทว่าการพัฒนาเครื่องบินจริงเริ่มขึ้นปลายปี สองพันสิบ นะครับ และมีเป้าหมายในการประจำการคาดว่าอยู่ในช่วงปี สองพันสามสิบ ขับไล่ยุคที่ หก ของสหรัฐจะเข้ามาแทนที่ F ยี่สิบสอง Raptor บทบาทสำคัญของ F สี่สิบเจ็ด ได้แก่ปฏิบัติการทางอากาศนอกเขตน่านฟ้าของสหรัฐ และปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีระบบป้องกันทางอากาศแน่นหนา คุณสมบัติเด่นของ F สี่สิบเจ็ด มาพร้อมการใช้งานเทคโนโลยีสเตลท์ขั้นสูงที่เหนือกว่า และโครงสร้างมีคุณสมบัติที่สามารถลดการตรวจจับด้วยอินฟราเรดได้ พร้อมใช้งานวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ F สี่สิบเจ็ด มีความคล่องตัวที่สูงขึ้น เพราะมีปีกแบบคานาร์ดซึ่งสามารถทำความเร็วได้มากกว่ามัคสองหรือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง F สี่สิบเจ็ด ของสหรัฐมีคุณสมบัติและขีดความสามารถในการรบทางอากาศที่เหนือกว่าขับไล่ของกองทัพอากาศสหรัฐที่เคยมีมานะครับ คือขับไล่ทำงานร่วมกับโดรนผ่านระบบ เอ ไอ ขั้นสูง โดยที่ F สี่สิบเจ็ด หนึ่งลำ ปฏิบัติการร่วมกับโดรนหลายลำได้ หน้าที่ของโดรนคือสนับสนุนการโจมตี การลาดตระเวน และการรบแบบทีม การใช้งาน เอ ไอ ร่วมกับเครื่องบินรบ ขีดความสามารถของ เอ ไอ ทำให้ F สี่สิบเจ็ด กลายเป็นขับไล่ที่สามารถทำงานแบบไร้คนขับได้ หากปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง การใช้งาน เอ ไอ เข้ามาช่วยให้นักบินตัดสินใจในภารกิจที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้น อย่างเช่น ช่วยล็อกเป้าหมายในช่วงรบทางอากาศ และสั่งการระบบอาวุธ ประเมินสถานการณ์แบบเรียลไทม์ ในขณะเดียวกัน นักบินควบคุมเฉพาะ F สี่สิบเจ็ด เท่านั้น อาวุธขั้นสูงของ F สี่สิบเจ็ด คือขับไล่ที่มาพร้อมเลเซอร์พลังงานสูง ซึ่งสามารถทำลายโดรนและขีปนาวุธได้ ถือได้ว่าเป็นอาวุธโจมตีและระบบป้องกันได้ แต่นอกจากนี้นะครับ ขับไล่มาพร้อมอาวุธไฮเปอร์โซนิกที่มีความเร็วสูงกว่ามัคห้า ระบบป้องกันตัวเองของ F สี่สิบเจ็ด มีขีดความสามารถป้องกันการโจมตี หรือรบกวนขีปนาวุธที่ถูกยิงเข้ามาได้ และป้องกันการโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์ F สี่สิบเจ็ด รองรับปฏิบัติการหลายบทบาทที่มีความแตกต่างกับ F ยี่สิบสอง Raptor ที่เน้นปฏิบัติการทางอากาศ ในขณะที่ F สี่สิบเจ็ด รองรับตั้งแต่การครองอากาศ โจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ไปจนถึงการลาดตระเวน เพราะใช้งานเซ็นเซอร์ และระบบค้นหาที่ล้ำสมัย เพื่อวิเคราะห์สถานการณ์ในสนามรบ และใช้งานระบบเครือข่ายขั้นสูง โครงการของ F สี่สิบเจ็ด สำหรับกองทัพอากาศสหรัฐ เพื่อประจำการแทนที่ F ยี่สิบสอง Raptor ไม่มีความเกี่ยวข้องกับกองทัพเรือนะครับ ถึงแม้ว่ามีจุดประสงค์ใกล้เคียงกัน แต่ทว่าโครงการ F A X X พัฒนาขึ้นสำหรับกองทัพเรือสหรัฐ ซึ่งสามารถปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบินได้ และเข้าประจำการแทนที่ F สิบแปด เพื่อมาเสริมทัพกับ F สามสิบห้า Lightning ทู ที่กองทัพเรือสหรัฐประจำการอยู่ในช่วงเวลานี้ ขับไล่ของกองทัพเรือและกองทัพอากาศ การออกแบบมีความต่างกัน แต่ก็มีคุณสมบัติที่คล้ายกันในบางมุม ทั้งความสามารถในการโจมตีหลายรูปแบบ ช่วงเวลาประจำการทั้งสองโครงการคาดว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกัน เหตุผลที่มูลค่าของโครงการมีมูลค่าหลัก สองแสนล้านดอลลาร์ หรือมากกว่าที่เราได้กล่าวมา หากพัฒนาเสร็จสิ้นจนจบโครงการ ผลมาจากการใช้งานเทคโนโลยีที่ซับซ้อน เทคโนโลยี stealth วัสดุ อาร์ เอ เอ็ม ทั้งพัฒนาอาวุธเลเซอร์ ที่ต้องคำนึงถึงค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งาน N G A D ที่เป็นรากฐานให้กับ F สี่สิบเจ็ด ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบนะครับ แต่เป็นศูนย์กลางข้อมูลที่เชื่อมต่อกับอากาศยานไร้คนขับ ไปจนถึงดาวเทียม และกองกำลังภาคพื้นดิน ระบบเครือข่ายที่ใช้งานเพิ่มขีดความสามารถในการรบอย่างมาก แต่ในขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายก็มหาศาล แม้ว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐมีความต้องการลดต้นทุนของ F สี่สิบเจ็ด ได้แก่ใช้การออกแบบใหม่ที่ช่วยลดต้นทุนของการสร้าง และการใช้งานระบบ เอ ไอ ที่ทำงานร่วมกับโดรนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางอากาศที่ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องบินรบจำนวนมาก แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ ด้วยการใช้เทคโนโลยีใหม่ที่มีความซับซ้อนมากขึ้นทำให้การลดต้นทุนของโครงการเป็นไปได้ยากมาก แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงเกี่ยวกับโครงการขับไล่รุ่นใหม่ของสหรัฐ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ข้อมูลในส่วนไหนที่เราให้ผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ